หอมเลย สวัสดีค่ะชาวแฟน สวัสดีค่ะ ชาวอจอทีวีทุกคนนะคะ วันนี้สวยใสมีสติแต่งหน้าใช้ได้จริง <laughs> วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าต้อนรับวาเลนไทน์ค่ะ เราจะเป็นสีชมพูนะคะ ตาชมพูแก้มชมพูปากชมพู น่ารักคิคือแบบนี้นั่นแหละ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะทำอะไรอะมาสอนแต่งหน้า how to และชื่อลุควันนี้ของเราก็คือแต่งหน้าไปเที่ยวในวันวาเลนไทน์ฉบับสาวโสด เราเชื่อว่าจะต้องมีสาวโสดนะคะ ดูอจอทีวีอย่างแน่นอนนะคะ เราก็จะได้หาอะไรทำไม่เหงาไม่เว่นเวอร์พัมเพอเพอเจอเต็ม Facebook เพราะเราคงอิจฉาชาวบ้าน ไม่แคร์หรอกโสดจะแคร์ทำเพื่อ แต่งหน้าดีฟาเพื่อจะได้ผู้ชาย ดูแย่ แล้ววันนี้นะคะลุคนี้ก็ทำได้ไม่ยากเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงรับรองว่าคลิปนี้มีสติ รับรองไปกันเลยค่ะ มีสติไป กันหน้าสดกันเลยทีเดียวนะ ห่างหายไปนานใช่ไหมวันนี้เราจะมาบอกไปแล้วตอนต้นคลิปเราจะมาแต่งหน้าประสาคนโสดต้อนรับ Valentine's Day นะ <laughs> เพื่อเราเจอผู้ชายอะเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าวันวาเลนไทน์นั้นเนี่ยเราจะต้องแต่งให้หน้าแบบบ้าฉันไม่ได้แต่งหน้าฉันผิวดีแต่กำเนิดจริงๆคือเรียกว่าโบกจากบ้านมาเรียกว่าโบกจากบ้านมา สิ่งแรกนะคะเราก็จะต้องหน้าแน่นอยู่ยันถึกเพื่อจะเจอผู้ชายตอนดึกๆ คองจองอะสิ่งแรกเราก็จะลง primer จ้า อันนี้นะคะเป็นของ 17 ค่ะ หาซื้อได้ในบูธนะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ 200 กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่มองหา primer นะคะ ดีๆ แบบไม่แพงนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ ซึ่งตรงนี้ตัวใหม่ที่บูธที่ไปดูเมื่อกี้เลยนะ มันมีตัวใหม่ที่เป็นเนื้อ matte เลย อันนี้จริงๆก็ไม่ได้ทำให้หน้าวาวนะ ก็ matte เหมือนกันแต่ตัวใหม่เขาอาจจะดีกว่าเนาะ ก็ลองไปดูกันนะคะที่บูธทา primer เสร็จแล้วนะคะเราหน้าก็จะมีสัมผัสที่เปลี่ยนไปเหมือนเป็นผ้าไหมมโน ต่อไปค่ะก็จะมาลงรองพื้นนะคะอันนี้เป็นรองพื้นตัวใหม่ที่ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ชอบมากๆ ใช้ตั้งแต่รับปริญญาในใช้ทุกวันเลยนะคะ นั่นก็คือ Cover Mark ค่ะ ด้านในจะเป็นเนื้อครีมนะคะ Cover Mark รุ่นกระปุกแบบนี้มันจะมีด้วยกันอยู่ 3 รุ่นนะคะ ก็เลือกกันดูดีๆ อันนี้จะตัวที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ แต้ม บางเบานะคะ บางเบานะคะ ไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมนะจ๊ะแล้วก็เกลี่ยจ้า วันนี้ขอเกลี่ยด้วยแปรง
ก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจ
ลงเสร็จแล้วเราก็จะผิวดูดีขึ้นนะคะ แต่ว่าการจะไป เดินดูผู้ชาย <laughs> วันวาเลนไทน์นั้นตาต้องไม่ดำ concealer นะคะ ELF อันเดิมค่ะ
ดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่เกเรน้องก็คง say no
แค่นี้ก็สวยแล้วอะนะคะ เราก็ primer นะคะ รองพื้นนะคะ concealer ตา แล้วก็ concealer สิวนะคะ ใครอยาก concealer ตรงไหนเพิ่มจัดเลยนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นจ้า แป้งฝุ่น Revlon Translucent ตัวเดิม เบาๆนะ เบาๆ เราแค่เหมือนว่าเซตทุกอย่างไว้ก่อน วันนี้มาแบบมีสติ แต่งหน้าดูผู้ชายเราก็ต้องมีสติ แต่งหน้าบ้าไม่ได้ผู้ชาย ต่อไปเราก็จะมาเริ่มที่ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ แล้วก็มาวันนี้เราจะลงเป็น eye base สีขาวเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ดินสอสีขาว ของ Essence นะคะ ซื้อได้ในตามวัตสัน อันนี้ไม่แพงด้วย
นอนตอนกลางคืนมันก็ยังเซ็งเซ็งพอตอนกลางวัน
ต่อไปเราจะมาลง อายแชโดว์นะ สีแรกที่เราจะลงวันนี้นะจ๊ะ สีชมพู แบบวาวๆ ของแม็ก ชื่อสีมันหลุดไปแล้วอะจัดเลย
มันก็ยังซึมซึมใครจะมีใครที่จะให้คิดถึง
ดูใสปะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงเฉดชมพูที่เข้มขึ้นค่ะ สีของ palette MAC นะจ๊ะ อันนี้เป็น limited ไม่รู้ว่าชื่อสีอะไร limited เขามี bubble นี่แบบนี้เลย อันนี้เป็นชมพูเนื้อ matte เมื่อกี้จะแอบ วิ shimmer เบาๆ แล้วก็จะ ครึ่งตาล่างก่อน
ซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้วก็ครึมหัวใจพอมี
หางตาเบาๆ หางตาเบาๆ
เธอมามีเธอมาวนเวียนเธอ
วาเลนไทน์ต้องสีชมพูสิ สีดำเหรอ นี่เบาๆเบาๆ แล้วก็แปรงนะคะ เกลี่ยทุกอย่าง ก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็จะลงสีชมพูที่เข้มขึ้นอีกนิดนึง ตรงหางตานะคะ เบาๆ แต่ตอนนี้ตาเราเหมือนเป็นแบบโทนชมพูเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาสีน้ำตาลมาเบรกคราวนี้หนึ่ง สีน้ำตาลที่ใช้นะคะ สีโซบะค่ะ ของแม็ก ตราบใดที่มันยังไม่หมดก็จะเห็นทุกคลิปไปแหละ อันนี้เอาสีน้ำตาลนี้มาขัดเบ้านะคะ
ยังเนียนยังเนียนกันไปตามมองกันไปมันกันมาที่ไรจะทำยังไง
ก็ใส่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาเขียนอายไลเนอร์นะคะ ใช้อายแชโดว์สีดำอะไรก็ได้ เขียนเป็น liner แล้วก็จะมากรีดอายไลเนอร์นะคะ แบบน้ำเส้นบางๆนะคะ เพื่อให้ติดทนนานนะคะ ของ Makeup Academy นะคะ เป็นแบรนด์ของอังกฤษที่บอกว่า ที่อาจจะบอกว่าถูกมาก เหรียญเดียว แต่ค่าส่งเนี่ย อย่าถามเลย
ในใจสปาร์ค เหมือนฉันบ้างไหม
แค่นี้พออย่ากรีดหนาเลย ถ้าหนาเนี่ยจะไม่ใสแล้วไง ต่อไปตาล่างเราต้องคมกันนิดนึง เขียนตาล่างเบาๆ เบาๆ ตาล่างนะคะ เราก็อย่าเพิ่งทานะคะ เรามาเขียน inner กันก่อนนะ เขียนแต่ inner นะ อันนี้ดินสอเป็นเจลของเมลินดา
เธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสด
เฮ้ย ฉันโสดนะ เพื่อความแบ๊วขีดสุดนะ เราก็จะเพิ่มความวิงที่หัวตา คือ E2D Tear Drop นั่นเอง สีขาว จัดไปเลย โอ้ย น่ารัก ต่อไปเราก็จะมา เขียนคิ้ว เราใช้แปรงเขียนคิ้วนะ หวีคิ้วก่อนหนึ่งรอบ นี่ต่อเขียนคิ้ว ต่อด้ามได้ BSC ก็ให้ห่างคิ้วนะ ยาวประมาณปลายจมูกปลายตา
โสดอยากเอารักมา
แล้วก็ว่าโครงคิ้วเรายังไม่ต้องเขียนให้ถึงหัวคิ้วนะ เพราะว่าเราจะใช้หวี เกลี่ยมันออกมา เพื่อให้มันดู <laughs> ฉันเป็นเจ้าหญิง อาแพง เจ้าหญิงต้องมีดั้ง <laughs> ฉันเป็นเจ้าหญิง ต่อไปเราก็จะมา ครีมชีค กันดีฝ่า ของ YouTip ถูกดีสีสวย กลิ่นหอมด้วย YouTip รุ่นนี้มันจะเป็นครีมนะ มันไม่ใช่เหมือนแบบอะไรนะ ทิ้นที่เป็นน้ำน้ำแดงๆอ่ะ โน อันนี้เป็นแบบสีสวยน่ารัก ต่อไปเราก็จะมาลงไฮไลท์แบบครีมด้วย ของ ELF
ของ ELF
มันแยกส่วนแบบกระเด็นกระดอน จัดไปเลยดั้งดั้งเราต้องเด้งไง ใต้ตาโหนกแก้ม ใต้ตาโหนกแก้ม กลางปากนิดนึง
เธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสด
วาเลนไทน์เนี่ยเราจะต้องแต่งหน้าให้แน่นที่สุดสำหรับคนโสด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกไปหาเหยื่อตั้งแต่ 10 โมงยังไม่ได้ เราก็ต้องหน้าแน่นจนถึงแม้แต่จะ4 ทุ่ม ต่อไปเราก็จะมาปัดแป้งอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าเราใกล้จะเสร็จแล้ว วาเลนไทน์จะไม่แต่งเยอะจริง เราต้องแบบ soft ๆนะคะ MAC ค่ะ Skin Finish สี Light Plus นะคะ จริงๆไปลองเคาน์เตอร์ดีที่สุด
โสดอยู่ทั้ง นก็โสด
เราจะใกล้ได้เวลาไปดูผู้ชายแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาปัดแก้มให้สีชมพู อันนี้เป็นของ Seventeen Blusher นะคะ สี Tourmaline นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันดีมากแล้วมันสวยมาก อันนี้เพิ่งได้มาซื้อมา2สี อีกสีหนึ่งเป็นสี Peach Punch น่ารักมาก ชอบมากตัวนี้ซื้อ1แถม1ด้วยนะ แต่เราซื้อแล้วไม่ได้ซื้อ1แถม1อยากจะบอกว่าสีแน่นลืมเนอะ ดู จี๊สซึ่งเป็นสีชมพูที่สำหรับเราเราปัดแล้วสวย เนื้อสีแน่นนะจ๊ะ อย่าดูถูกของ Seventeen แล้วก็ เบาๆ ขอเบอร์ฉันไหม พร้อมอ่ะ พร้อมที่จะแจก ต่อไปเราต้องแก้มเรียวเล็ก นิดนึง LF Bronzer จัดไป
โสดถ้าจะพร้อมก็โดดโดด
เป็นผู้หญิงหน้าเล็ก
เข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหด
ต่อไปเรามาปากกันดีกว่า วันนี้เลือกสีน่ารักน่ารักเป็นชมพู นมนมนูดนูดมา เราต้องทา tint ก่อน อีฮูดี้ tint สีชมพูเบอร์01สีแดงมั้งชมพูไม่รู้ มั่วตลอด ฉันไปกินไก่มานะ พูดแล้วทา lip ไม่ได้ เห็นไหม วันนี้เราเลือก NARS นะ สีโรมัน Holiday เป็นสีชมพูนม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 น่ารักเวอร์เวอร์วีวี วันนี้เราจะชมพูทุกอย่างเลย เสื้อยังชมพูเลยดูดี
น้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วก็
ต่อไปนะคะเราจะมาย้อมคิ้วให้อ่อนลงนะคะของ Mistine ค่ะ อันนี้ดีมาก อันที่2แล้ว อันนี้สีมันมีอยู่2สีมั้ง สีเข้มกับสีอ่อน อันนี้สีอ่อน สีคาราเมลหรือเปล่าไม่แน่ใจ แบบนี้นะ ถูกมากประมาณ 60-70 บาท
ทางโอเค น้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่น
แค่นี้แหละ แล้วก็พร้อมที่จะไป ท่องเที่ยวในวาเลนไทน์ตามประสาคนโสดแล้ว เราก็ต้องทำผมกันนิดนึง เราจะต้องมี ดอกไม้เผื่อเวลาเราเจอผู้ชายเราจะได้ให้เลย <laughs> เข้าใจว่าหลายคนโสดเพราะว่า ฉันเป็นผู้หญิงแกร่ง จริงๆนี่โคตรอิจฉาเปิ้ลนะ ฉันก็อิจฉา ได้แล้วนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าไปเที่ยววาเลนไทน์ตามประสาคนโสด แต่งหน้าแบบนี้รับรองอ่ะ ต้องมีผู้ชายมาขอเบอร์เราบ้างอะไรบ้าง ถ้าไม่มีก็หนักละ <laughs> ทีนี้หนัก หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆชาวอจทีวีกันนะคะ ที่กลับมาทำ How to กันแล้ว ก็หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครนะคะ มีข้อติชมนะคะ สามารถติชมกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ อยากจะเมาส์มอยพูดคุยติดตามทุกคลิปนะคะ ก็กด Subscribe ด้านบนนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเมาส์มอยต่อ24 ชั่วโมงนะคะสามารถเข้าไปที่ www.facebook นะคะ /jaaotv นะคะ ที่ขึ้นตามด้านคลิกด้านนี้ค่ะ สามารถ search ในช่อง search ของ Google ช่อง search ของ Facebook นะคะว่าอจอทีวีนะคะ ก็จะได้มาเมาส์มอยพูดคุยโพสต์เพสกันได้เต็มที่เลย ก็หวังว่าลุคนี้จะถูกใจเพื่อนๆชาวอจอทีวีกันนะคะ ลุคนี้แต่งได้จริงนะคะ มีสติ ลุคบ้าเดี๋ยวว่ากัน มีแน่นอน อยากได้ลุคอะไรจัดมาสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 1 2 3